สวัสดีครับเพื่อนๆพ่อบ้านพาซ่อมวันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ วันนี้ พ่อบ้านพาซ่อมจะพาเพื่อนๆมาแก้ปัญหาครับสำหรับผู้ที่ใช้เต็นท์แบบพับนะครับ ซึ่งพอเราใช้เต็นท์ไปนานๆนะครับ จะเกิดอาการจะเกิดปัญหาก็คือ จะมีรอยฉีกขาดที่ผ้าใบนะครับ ตรงส่วนหัวของ เสานะครับ แล้วก็ตรง อันนี้โครงเหล็กนะครับวันนี้พ่อบ้านพาซ่อมจะพาเพื่อนๆมาแก้ปัญหานะครับ ทำอย่างไรจะให้ผ้าใบมี ความคงทนนะครับ ใช้ได้นานครับ มาดูวิธีกันเลยครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นผ้าเต๊นท์เก่าหรือใครจะใช้เป็นผ้ายีนก็ได้นะครับ แล้วกรรไกรแล้วก็ ผ้าเทปสำหรับซ่อมผ้าเต๊นท์นะครับ แล้วก็ สาย cable tie นะครับ วิธีการก็คือ เราจะตัดผ้านะครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ สี่เหลี่ยมด้านเท่านะครับ กว้างยาวก็ประมาณ ยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ตัดเป็น ห้าชิ้นครับ เมื่อเพื่อนๆตัดผ้าจนครบห้าชิ้นแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆ พับครึ่งนะครับ พับครึ่งของผ้า เสร็จแล้วก็ใช้ปากกานะครับ มาร์กจุดไว้ประมาณนี้ครับ มาร์กจุดเพื่อจะเจาะรูครับเพื่อนๆ ทำไว้ทั้งหมดห้าอันเลยครับ เราจะเจาะรูผ้านะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อใช้ cable tie นะครับ สาย cable tie ร้อยผ้านะครับ เข้ากับตัว เสาของเต็นท์นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ใช้อะไรก็ได้นะครับ เจาะเป็นรูนะครับ ถ้าผ้าหนาหน่อยอาจจะใช้เป็นตะปู อาจจะใช้เป็น บักกี้ก็ได้ครับ อันนี้ผมจะใช้กรรไกรครับ เจาะ นะครับ ทะลุแล้ว นะครับ เจาะอย่างนี้จนครบ ทั้งหมดห้าแผ่นนะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ ผมจะใช้ผ้านะครับปิดตรงส่วนหัวของเต็นท์นะครับ ครับเป็นปิดตรงหัวเสาเนี่ยครับ วิธีการก็คือ พับครึ่งนะครับแล้วทาบตรงปะ ลงไปตรงนี้นะครับ ทาบลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ เจ้า cable tie นะครับสอดจาก สอดตรงรูนะครับ เข้ากับตัวเสาเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆได้ดูครับ เราต้องร้อยจากข้างในก่อนครับ นี่ครับ สอดตรงรูนี้ เสร็จแล้วก็รัดให้แน่นเลยครับเพื่อนๆ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นรูปลักษณะอย่างอย่างนี้นะครับ จุดประสงค์ก็คือเพื่อลด การเสียดสีระหว่าง ตัวหัวเสาซึ่งเป็นเหล็กนะครับ กับตัวผ้าเต๊นท์นะครับซึ่งพอมีการ กางมีการพับบ่อยๆเข้านะครับจะเกิดอาการเสียดสีนะครับทำให้ผ้าเต๊นท์ฉีกขาดได้ง่ายนะครับวิธีการอย่างนี้ก็ เพื่อการลดการฉีกขาดลงได้ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูจากมุมด้านในอีกทีครับ ตรงนี้ผมจะถ่ายอีกมุมจากด้านในนะให้เพื่อนๆดูแล้วเข้าใจได้โดยง่ายนะครับ อันนี้คือพับครึ่งนะครับเสร็จแล้วก็ ทาบลงไปตรงตรงก้านโครงเนี่ยครับ ก้านทั้งสองข้างทาบลงไปครับ เสร็จแล้วเราก็ร้อยรูนะครับที่เจาะทะลุกันตรงนี้ครับใช้ cable tie ครับ แล้วก็ทะลุลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนหัวของ cable tie นะครับที่ต้องเอาไว้ข้างในก็เพราะว่า เวลาเราจะตัดเพื่อตกแต่งนะครับ จะมีส่วนที่เป็นแหลมๆนะครับ ตรงนี้แหลมๆถ้าเอาไว้ด้านนอกนะครับจะ ตรงส่วนนี้จะไปเสียดสีกับตัวผ้าใบเต๊นท์นะครับ ก็จะเกิดอาการ ฉีกขาดได้อีกเช่นกันครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนยอดของเต็นท์นะครับ ตรงนี้ส่วนบนสุดของเต็นท์นะครับ ให้เพื่อนๆถอดออกมานะครับ ส่วนหัวของยอดนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ต้องใช้ผ้าคลุมเหมือนกันครับ ก็ใช้ผ้าเต๊นท์นะครับ ที่เตรียมไว้นะครับ คลุมไปอย่างนี้แหละครับ นี่ครับ รวบ แล้วก็ ใช้นะครับ สาย cable tie นะครับ เพื่อนเห็นไหมครับ แสงอาจจะมัวนิดนึง มืดนิดนึง นี่ครับ รัดให้แน่นเลยครับ ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วก็นำไปสวมที่โครงเต็นท์ได้เลยครับ ส่วนอันนี้ก็คือผ้าเต๊นท์นะครับ จุดนี้ผมจะเรียกว่าเป็นผ้าก๊อบแก๊บนะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงกลาง ระหว่างเสาสองด้านนะครับ ผมก็จะติดเนี่ยครับผ้าเทปนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการ เสียดสีระหว่างโครงเสานะครับ ตรงนี้จะเสียดสีบ่อยนะครับ ก็เป็นอีกจุดที่จะทำให้เกิดการ เสียหายได้บ่อยนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะติดผ้าเทปนะครับ จุดละสองแผ่นนะครับ เพื่อความคงทนนะครับ นี่ครับตัวอย่างเพื่อนๆติดข้างละสองแผ่น เมื่อเราติดผ้าเทปจนครบทั้งสี่ด้านแล้วนะครับ เพื่อนๆก็เอาผ้าเต๊นท์นะครับ ไปติดตั้งกับโครงเหล็กได้เลยนะครับ เมื่อเราติดตั้งผ้าใบเข้ากับโครงเหล็กจนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มา กางเต็นท์ดูครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ผ้าใบก็จะมีความคงทน ไม่ฉีกขาดบ่อยๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อ ผ้าใบใหม่ๆมาติดตั้งให้เปลืองเงินเปลืองทองอีกต่อไปนะครับ เห็นไหมล่ะครับเพื่อนๆ งานซ่อมภายในบ้านเราทำเองได้ไม่ต้องจ้างช่างให้เปลืองเงินเปลืองทองครับ เพื่อนๆชมคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ